ครับยกที่สองของมวยคู่ที่เก้า เป็นรองคู่เอกนะครับ
ชมกันต่อยกสองครับ คู่รอง แดงเพชรนทีน้ำเงินโจเซฟ นี่ ขอบคุณน้องโก้ด้วยครับน้องโก้ แลมโบ้ปากช่อง รับชมอยู่กับ ยุทธนาเกียรติประพัฒน์นะครับ แลมโบ้ วันนี้ เบิร์ดเบิร์ดเลยครับ งานผ้าทางอีสานนี่ รับกินเลยนะแลมโบ้ดาวรุ่งพุ่งแรง ไอ้หนูตัวน้อยๆ ร้อยกว่าโล ฝีมือครับงานฝีมือครับแลมโบ้โคราชปากช่อง มีน้ำใจด้วยครับ ตอนนี้รับชมอยู่กับยุทธนาเกียรติประพัฒน์ ยังเหลืออีกสองคู่ครับคู่นี้แล้วก็คู่ต่อไปคู่เอก คู่เอกแลมโบ้โต้กับไก่ดำ ยกสองนี่ออกรสชาติเลยครับ เพชรนทีเดินโอ้มีศอกสู้ครับศอกมาแก้เข่าเอา ทั่วไปแล้วครับเพชรนที โจเซฟก็ สู้ทุกรูปแบบครับเข่ามาก็เข่าคืนเพชรนทีตีติด หมดยกที่สองโอ้โห
ครับให้น้ำให้ท่ากันก่อนดีชกมัน โปรโมเตอร์จัดคิวให้เลยนะครับยี่สิบเอ็ดวันนี้ขึ้นกระดานได้เลยนะครับ ฝากโปรโมเตอร์ทางทีมงานด้วยครับ ให้ท่านผู้ชม นะครับ เรามาทำงานเพื่อประชาชนนะครับ เต็มใจ
โจเซฟ
ครับ อ่ะส่งความมันกันได้เลยครับ
จบคู่นี้ดูคู่เอกครับ แลมโบ้โต้กับ ไก่ดำ แล้วขับเคี่ยวกันที่วงใน แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยครับวงในล้วนๆเลยครับ ขอบคุณแลมโบ้ปากช่องด้วยครับนี่น้องชายของน้องนารายณ์ครับ รับชมอยู่ทาง ปากช่องครับค่ายมวย จากยุทธนา จอมตุ้มมุ้ยครับ ยุทธนาเกียรติพัฒน์ เบียดติดกันออกเพชรนที ขอสั่งสั่งลุย เสียหลักทั้งคู่ครับ ไม่โดนอาวุธครับ เดินอีก วงในมัด มัดสู้ครับเพชรนทีแทงตีศอก เล่นเข่าเล่นตีถีบคืนมาสับศอกฟันศอกเกลือจิ้มเกลือครับเกลือจิ้มเกลือเอาแลกกันนะครับใส่กันใกล้ๆใส่กันใกล้ๆใครอยู่ใครไปเอาเบียดเลยครับเบียดเลยครับเพชรนทีควบใน ตีเข่า หมุนมาหาช่องหาช่องแทงซ้ายแทงขวาโอ้โห ลูกชกลูกชกเอาเตะคืนมา โจเซฟดันมาเตะขวาเพชรทีทีบทีบยิงหมัดฟันศอกคืนมาโจเซฟ เพชรนที ลากมาคล้อง ไล่แขนฟันศอกแทงซ้ายโอ้โหตีขวาโจเซฟหาช่องได้ไหมหักเหลี่ยม กระชากมาครับทับแขนไว้โอ้โห แม่ เบียดนะครับโจเซฟเตะขวาหมดยกที่สามโอ้โหมันจริงๆครับคู่นี้
ครับ อีกคนได้นอกอีกคนได้ในนะครับเกาะติดคิดตังหรือเปล่าครับเดี๋ยวมาตามชมนะครับ แต่ที่รู้ๆไม่มีใครยอมใครนะครับ
เล่น ของหนักของแรงครับ แล้วก็ใส่กันใกล้ๆด้วยครับ
ที่ ครับ
ไม่บนเวทีนี่
คือเขาบอกว่าดูมวยเด็ก
เจ็บจริงครับ
ครับดูมวยเด็กไม่มีมารยา
ฮะ
นะครับ สู้กันยิบตากว่าจนยกที่ห้านะครับ ระฆังไม่ดังคือคือไม่หยุด นะครับฉุดไม่อยู่แล้วกันนะครับเวทีมวยปทุมธานีของเรา นะครับมวยจะดี นะครับก็อยู่ที่ความซื่อสัตย์ นะครับเราไม่ทำมวยล้มมาต้มคนดู นะครับ ทีมงานให้สบายใจรวม กรรมการชุดอาจารย์สมาธิด้วยครับเราจับมือเดินเดินไปด้วยกัน นะครับทำความดีเพื่อสังคมนะครับ ทำยากแต่ต้องทำนะครับ ครับยกที่สี่ รองคู่เอกของค่ำคืนนี้ ครับไม่มีใครยอมใครนะคร ให้มาให้กับนิสัยดีด้วยกันทั้งคู่
โอ้โหควบเข่าควบเข่าเด้งตีแม่เข่าบินเลยครับ นี่เข่าบินเลย เด้งเป็นชุดเลยครับทางด้านเพชรนที โจเซฟก็พยายามที่จะหาช่องตีสู้ครับ นอกก็เตะซ้ายเตะขวาเตะซ้ายเพชรนทีเทลงไป นี่ยกที่สี่นะครับยกสี่ ขอบคุณแฟนๆที่รับชมทางบ้านเลยนะครับ แหมทุกทิศทุกทางครับ โดยเฉพาะทางเพจของสบายสบายคาราโอเกะ ชมอยู่ทางปากช่องก็เยอะครับแหมแลมโบ้ครับดูอยู่แลมโบ้โก้ ปากช่องนี่นักพากย์ ฝีมือดีครับตอนนี้พยายามอุ้มถึงปากช่องครับน้องโก้ ไอ้หนูตัวน้อยๆร้อยโล กรรมการยุติเรียบร้อยแล้วครับบนเวทีโอ้โห ตีไม่